Kawan tracking again.
ปฏิบัติการฝูงอำมหิตจะมายัง Rainbow Six Siege พร้อมด้วยฝ่ายบุกหน้าใหม่ที่จะสามารถปล่อยฝูงผึ้งซึ่งตรวจจับศัตรูได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีระเบิด Impact อี เอ็ม พี ใหม่ที่จะมาใส่ใน loadout ของบางคน และยังมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวว่าไงนะ อ๋อ ใช่ ผมพูดว่าผึ้งสินะ จริงๆ เป็นอุปกรณ์ลอยตัวขนาดจิ๋ว ถ้าพูดในเชิงเทคนิคนะนะ แต่ก็ผึ้งนั่นแหละ ผึ้งที่จะ ping ตำแหน่งคุณ ทั้งหมดก็เพราะคนคนนี้ ชื่อของเขาก็คือ Grim และมาจาก Singapore เขาเป็นฝ่ายบุกความเร็ว สาม และใช้ปืนไรเฟิลจู่โจม ห้าห้าสอง Commando หรือไม่ก็ปืนลูกซอง เอส จี ซี คิว บี ส่วนปืนสำรองจะเป็นปืนพก พี สอง สอง เก้า และยังมีระเบิดเจาะผนังหรือไม่ก็ claymore เป็นตัวเลือกอุปกรณ์ แต่สิ่งที่ทุกคนพูดถึงกันก็คือ Kawan Hive Launcher ซึ่งเป็นความสามารถในการเก็บข้อมูล และเผยตำแหน่งศัตรูที่ไม่เหมือนใครด้วยขุมพลังของผึ้ง มันจะใช้งานแบบนี้ Kawan Hive Launcher จะยิงวัตถุที่ยึดติดกับพื้นผิว พอวัตถุหยุดนิ่ง แล้วมันจะปล่อยกระบอกลงมาที่พื้น กระบอกจะเปิดออกแล้วจากนั้นก็ผึ้ง ฝูงผึ้งจะวนเวียนอยู่ในพื้นที่ที่ติดตั้ง ฝูงจะไม่ขยับไปไหน และถ้าคุณอยู่ตรงจุดที่ฝูงออกมา หรือไม่ก็วิ่งไปเจอพวกมันเข้า ผึ้งก็จะรุมตอมคุณ คุณปัดมันทิ้งก็ไม่ได้ด้วย และแม้แต่ปืนก็ใช้ยิงไม่ได้ผล โดยตัวคุณจะโดนระบุตำแหน่งแบบเรียลไทม์ในตอนที่โดนฝูงตอม และจะยังถูก ping อีกหลายครั้ง แม้ว่าจะหนีจากฝูงมาได้แล้ว ในท้ายที่สุดผึ้งก็จะหมดแรงและร่วงไปเอง ถ้าคุณรอดได้ถึงตอนนั้นนะนะ แน่นอนว่าฝูงผึ้งนี่คือจุดที่ฝ่ายป้องกันไม่อยากเจอแน่ๆ ดังนั้นก็วางเอาไว้ในจุดที่คุณไม่ต้องการให้พวกเขาไป อย่างเช่นอาจจะเป็นบันไดด้านหลังของคุณ คุณยังสามารถใช้ Kawan Hive Launcher เพื่อลากฝ่ายป้องกันออกมาจากจุดที่คุณสงสัยได้ด้วย อย่างเช่นด้านหลังครึ่งกำแพงของฉากสนามกีฬา หรือไม่ก็ตรงมุมนี้ของคาเฟ่ ถ้าคุณ tag ศัตรูได้ บางทีพวกเขาอาจจะยิงซุ่มและหวังว่าคุณจะไม่มีมุมยิง และบางทีเพื่อนของคุณก็อาจจะมีระเบิดไว้เตรียมใช้งาน บางทีฝ่ายป้องกันอาจจะตกใจกลัวโดน ping จนวิ่งหนี และบางทีระบบสแกน อี อี วัน ดี ของ Lion ก็อาจจะเปิดใช้งานในจังหวะนั้นพอดิบพอดี Grim นั้นถนัดมากในการสอย roamer โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนร่วมทีมกับแจ็คเคิลแต่เขาก็ยังสามารถช่วยฝ่ายบุกให้รุกคืบหาเป้าหมาย ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่อย่างเซนส์หรือกริดล็อก หรือใครก็ตามที่มีระเบิดควัน ระยะทำการของ Kawan Hive Launcher นี้จะช่วยให้ Grim ส่งอิทธิพลได้จากระยะไกล และแม้แต่ต่างชั้นกัน ส่วนตัวเขาเองก็อยู่ในที่ปลอดภัย เอาล่ะฝ่ายป้องกัน คุณคงรู้สึกว่าไม่อยากจะให้สหายผึ้งของ Grim มายุ่มย่าม เยเกอร์และวามายจะเป็นแนวป้องกันแรกที่คุณพึ่งพาได้ เพราะอุปกรณ์ของพวกเขาจะหยุดวัตถุของ Grim ไม่ให้ลงพื้นและปล่อยผึ้งออกมา ประตูของอรุณีจะช็อตวัตถุทิ้งไปได้เช่นกัน แต่ว่า Grim และเพื่อนร่วมทีมอาจจะได้ประโยชน์จากการใช้ launcher เพื่อเคลียร์สิ่งเกะกะจากเธอ คาอิดและบัณฑิตก็ถือเป็นตัวละครถ่วงดุลที่ดีของ Grim เพราะไฟฟ้าจะทำลายวัตถุของเขาได้ แต่บางทีกลยุทธ์ตอบโต้ Grim ที่อเนกประสงค์ที่สุดอาจจะเป็นมิว เพราะกระบอกที่ตกอยู่ใกล้ๆ jammer ของมิวจะไม่ปล่อยผึ้งออกมา ผู้เล่นที่อยู่ในระยะ jammer ของมิวจะไม่โดนตอม และผู้เล่นที่โดนตอม หากเข้ามาในระยะของ jammer ก็จะพ้นจากฝูงผึ้งในทันที อ๋อ แล้วก็ยังมีวิจิลที่หากใช้การพรางตัวแล้วพวกผึ้งก็จะมองไม่เห็น ดังนั้นถ้าคุณจะใช้งานพวกผึ้งให้ช่วยคุ้มกันในตอนที่เขาอยู่ในแมตช์แล้วก็ระวังเอาไว้ด้วยล่ะ Grim และมิตรสหายฝ่ายบุกจะมีพื้นที่ใหม่ให้ไล่ล่าศัตรู เพราะปฏิบัติการฝูงอำมหิตจะนำเอาฉากสนามกีฬาให้ใช้เล่นแข่งขันกันอย่างเต็มตัว แรกเริ่มเลยฉากนี้ปรากฏในอีเวนต์ Road to เอส ไอ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้สนามกีฬาก็ได้รับการขัดเกลาเพื่อนำมาลงในตัวเกมหลักแล้ว กระจกแก้วที่ทำลายไม่ได้จะสร้างความโปร่งใสในแบบที่ไม่ธรรมดา ระหว่างฝ่ายบุกและฝ่ายป้องกันในบางจุด แล้วโครงที่อยู่สูงเหนือสิ่งปลูกสร้างหลัก ก็จะทำให้ฝ่ายบุกรุกคืบได้อย่างมีสไตล์ เมื่อเข้าไปแล้วก็อย่าลืมใช้สีของแต่ละพื้นที่เพื่อแจ้งเตือนกันให้ละเอียดขึ้น หรือไม่ก็พา Grim มาด้วยเพื่อพลังในการ ping ที่มากขึ้น ปฏิบัติการฝูงอำมหิตจะยังมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง gameplay ใหม่ๆ ประกอบไปด้วยระเบิด Impact อี เอ็ม พี ที่จะทำให้ฝ่ายบุกมีความสามารถมากขึ้น ในการตอบโต้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ รัศมีจะเล็กกว่าความสามารถด้าน อี เอ็ม พี เฉพาะตัวของ Thatcher และการระเบิด Impact ก็แปลว่าคุณจะต้องลงมือไวเพื่อกะเวลาในการเจาะทะลวงและบุกรวมถึงอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงด้านแรงสะบัดปืนในตอนยิงต่อเนื่องที่จะมาปรับให้กับผู้เล่นบน พี ซี เท่านั้น ส่วนผู้เล่นอื่นๆทุกคนจะได้ประโยชน์จากการปรับแต่ง loadout ที่เพิ่มขึ้น ตอนนี้จะมีการเพิ่มอุปกรณ์ติดอาวุธให้กระจายไปยังอาวุธประเภทต่างๆ มากขึ้น เพื่อมอบตัวเลือกให้แก่คุณมากขึ้น อย่าลืมลองใช้เวลาในสนามยิงปืนเพื่อรับรู้การเปลี่ยนแปลง แล้วก็โปรดทราบว่าตอนนี้เราถอดการลด damage จากกระบอกเก็บเสียงไปแล้วนะ มาเงียบๆเลยเชียว จะมีอัปเดตอีกเล็กน้อยที่เพิ่มเข้ามาในปฏิบัติการฝูงอำมหิต ซึ่งรวมถึงการปรับปรุงแผนที่กลยุทธ์ และการเปลี่ยนแปลงระบบแบนฉาก เพื่อช่วยเพิ่มความหลากหลายของฉากให้มากขึ้น นอกจากนั้นแล้วคุณยังสามารถรายงานคนโกงได้โดยใช้ Match Replay เพื่อแสดงผล และทีมก็จะเริ่มใช้งานระบบทำโทษทางชื่อเสียงแบบใหม่สำหรับใครที่ใช้ระบบแชทข้อความเพื่อโจมตีผู้อื่น และสุดท้ายนี้จะมีการปรับสมดุลเจ้าหน้าที่สองรายในภายหลังของซีซั่นนี้ ผู้เล่นที่สวมเกราะของรูคจะสามารถใช้งานความสามารถ Withstand เพื่อลุกขึ้นมาจากสถานะ ดี บี เอ็น โอ ได้เอง และ Logic Bomb ของ Dokkaebi ก็จะส่งผลต่อผู้เล่นที่ตายไปแล้วและใช้งานกล้องอยู่ใน Support Mode ด้วย ปฏิบัติการฝูงอำมหิตจะมาหาคุณแล้ว และ Grim ก็จะนำเอาอุปกรณ์ใหม่อันทรงพลังเพื่อเก็บข้อมูลฝ่ายป้องกัน แล้วทำให้พวกเขาต้องตื่นตระหนก เขาจะเปิดให้เล่นได้สำหรับ Premium Tag ของ Brutal Swarm Battle Pass และจะปลดล็อกได้ใน สอง สัปดาห์ให้หลังด้วย Renown หรือ R six Credit คอยติดตามข่าวสารล่าสุดของ Siege ได้โดยติดตามช่องนี้ไว้ แล้วไปเยี่ยมเราได้ที่ news dot ubisoft dot com ปฏิบัติการฝูงอำมหิต เริ่ม หก กันยายน เล่นได้แล้วบนเซิร์ฟเวอร์ทดสอบประจำซีซั่น
Op four neutralized.